โซฟาหนึ่งที่นั่ง ดีไซน์ luxury สุดหรู ผ้าหุ้มเป็นผ้านาโนชนิดพิเศษค่ะ ไม่อมฝุ่นกันรอยขีดข่วน รอยปากกา รอยชากาแฟนะคะ ดีไซน์ของเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ จะปักหมุดทองนะคะ ที่แขนข้างหน้าของโซฟานะคะ โซฟาดีไซน์ luxury ตัวนี้ค่ะ จะปัก กระดุมนะคะ รอบโซฟาเลยค่ะ ให้ความหรูหรา มีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อนะคะ โซฟาตัวนี้เบาะนั่งจะมีความนุ่มสบายนะคะ เราจะแถมหมอนอิงใบเล็กเข้าชุดกับโซฟาให้คุณลูกค้าอีก1ใบค่ะ พร้อมกับหมอนใหญ่เข้าชุดโซฟานะคะ เวลาที่เราพิงเอนทำงานหรือว่านั่งแต่งหน้าเนี่ยก็จะมีความสบายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้หนึ่งที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงามนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ปัญญามีโซฟาดีไซน์หลากหลาย แล้วก็สเปคดีๆเนี่ยมาแนะนำลูกค้าอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับโซฟาหนึ่งที่นั่งดีไซน์ luxury ตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ